สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็ ไปเที่ยวอำนาจเจริญมานะครับ ไปเที่ยวหลายหม่องเลยนะครับ แดดฮ้อนฮ้อนหลายนะครับ ก็เลยได้ถ่ายแต่บรรยากาศมานะครับ ก็คงสิได้เห็นในอ่าสไลด์ของวิดีโอด้านหลังนะครับกับบ่ได้ออกไปไสไกลมาเที่ยวไกลๆนะครับกับหมู่น้องโหนกพาเที่ยวนะครับทริปนี้ทริปน้องโหนกนะครับก็บ่ได้พ้อกันโดนกับหมู่เนาะติดได้หลายอย่างมื้อนี้ก็เลยมาพ้อกันนะครับนัดกันไปกินข้าวเล็กๆน้อยๆนะครับก็เลยเก็บบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอำนาจเจริญมาฝากกันถ้ามีโอกาสก็ลองมาแวะเบิ่งนะครับ ประทับใจแน่นอนครับ
จากถนนชยางกูลนะครับทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองอุบลอำนาจนะครับมุ่งตรงไปยังพุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองนะครับหรือพระใหญ่นะครับที่คนท้องถิ่นนิยมเอิ่นกันนะครับก็คือพระใหญ่อำนาจเจริญนะครับเป็นที่ สักการะและก็เคารพบูชาของชาวจังหวัดอุบลราชธานีและก็อำนาจเจริญนะครับเชื่อว่าไผที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะต้องมาแวะกราบไหว้ขอพรเป็นประจำนะครับเฮาเองก็เช่นกันมีโอกาสทุกเทื่อเฮาก็จะมาแวะไหว้ องค์พระตลอดครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็จะมีจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะครับเพื่อนำไปไหว้พระมงคลมิ่งเมืองหรือพระใหญ่ของพวกเขานะครับ พระมงคลมิ่งเมืองหรือพระใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง สิบเอ็ด เมตร ความสูงจากระดับพื้นดินถึงยอดเปลวรัศมี ยี่สิบ เมตร เป็นพระพุทธรูปที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะแบบปาละของอินเดียเหนือที่แผ่มายังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเมื่อกว่า หนึ่งพัน ปีผ่านมาแล้ว องค์พระด้านนอกประดับด้วยกระเบื้องโมเสกสีทองเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดอุบลราชธานี พระมงคลมิ่งเมืองยังเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่งดงามประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำครับ
ทุกคนทราบบ่ครับว่าพระมงคลมิ่งเมืองนะครับที่เห็นองค์ใหญ่ๆอยู่นี่นะครับจริงๆแล้วที่เป็นสีทองอร่ามที่เฮามองเข้ามานี่สร้างมาจากกระเบื้องโมเสสนะครับเป็นกระเบื้องชิ้นเล็กๆแบบเนี้ยนะครับต่อกันเต็มองค์พระนะครับบ่ได้ทาสีทองไว้อย่างเดียวนะครับแต่เป็นกระเบื้องแผ่นน้อยๆแบบนี้นะครับนี่ก็คือจุดเด่นของพระมงคลมิ่งเมืองของจังหวัดอำนาจเจริญครับ
โดยบริเวณด้านข้างของพระมงคลมิ่งเมืองหรือพระใหญ่นะครับ ก็จะมีแผนที่แสดงจุดท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็มีระยะทางที่บ่ไกลกันปานใดนะครับก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวต่อได้หลังจากที่ไหว้พระใหญ่เสร็จแล้วนะครับก็ยังมีจุดบริเวณให้ทำบุญนะครับ ตามพระประจำวันเกิดนะครับใครที่มักทำบุญนะครับ แล้วก็ยังมีอาการตักบาตรลอยแปดนะครับในบริเวณด้านข้างของพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ เรียกได้ว่าใครที่มักทำบุญมาจุดนี้จุดเดียวสามารถทำได้ครบวงจรเลยตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับก็จะมีร้านค้าของพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเข้ามาขายของนะครับ เป็นสินค้าท้องถิ่นเป็นสินค้าที่มีในพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ หากใครมีความสนใจก็สามารถอุดหนุนซอยได้นะครับ เศรษฐกิจหมุนเวียนในท้องถิ่นก็จะได้ดีขึ้นนะครับ เราก็ใช้เวลาอยู่ที่พระมงคลมิ่งเมืองอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เกือบครึ่งชั่วโมงได้นะครับ อากาศก็ร้อนนะครับ เพราะว่าเราไปช่วงหน้าร้อน แต่ว่าก็ใครที่มีโอกาสนะครับ ผ่านไปผ่านมาบ่ว่าสิไปจังหวัดอุบลหรือจะไปทางยโสธรไปมุกดาหารไปนครพนมนะครับต้องผ่านพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ ถ้าใช้ถนนเส้นนี้ก็มีโอกาสก็ให้ทุกคนมาแวะไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเองนะครับ ออกจากพระมงคลมิ่งเมืองแล้วนะครับเฮาก็สิไปเกาะจิตรกูฏสิเป็นจั่งใดฝากติดตามด้วยนะครับ